สวัสดีค่ะมาเจอกับช่อง Nischanel วันนี้เราจะมาเล่นเกมซากุระในแอปสองสามสามนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาเดี๋ยวก่อนรอค่ะ รอก่อนนะคะ เราก็จะมาทำให้เน็ตเนี่ย ไม่วิธีไม่ต้องสมัครนะคะ สมัครแอปก็คือกดไปที่เกมซากุระข้างบนเลย แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็ทำการเปิดเน็ตนะคะ เปิดไปเลย พอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นเกมก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะรอให้ ให้มันอันนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ทำการรอก่อนรอรอรอนะคะ โอเค นี่นะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าไม่ต้องสมัครเลย กดไปเลย โอเคค่ะ รอนะคะทำการรอนะคะ นานอีกนะคะกว่าได้เพราะมันน่าจะค้างนะ โอเคค่ะ ปวดท้อง มันน่าจะนานนะคะ โอเคค่ะได้แล้วนะ เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้อะของมัน คือเราก็พยายามเดินแล้ว แต่มันค้างอะ มันน่า มันน่าจะค้างนะ โอเคได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นได้เลยว่าไม่ต้องสมัครเลย ก็คือ คือเล่น เล่นกับอันนั้นได้นะคะ กับ Wi-Fi โดยไม่ต้องสมัครแอป แต่ว่า Wi-Fi เนี้ยมันเน็ตเนี้ยมันไม่ใช่เน็ตของจริง คือเน็ตของปลอมนะคะ ถ้าสมมติแบบเน็ตแบบเปิดไว้เฉยๆ ไม่ได้ออนไลน์ ไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ ไม่มีเลยเน็ต ก็คือเราก็แค่ทำเฉยๆ เดี๋ยวเราขอทำการชนคนนี้ก่อนนะคะ คือ ว่า เออยังไงนะ ตอนปุ่มต่อยเนี่ยก็จะไม่สามารถต่อยแบบ เหมือนเกมซากุระของนั้นได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย